ทีมชาติไทยชนะขาดจากโอกาสเป็นร้อยแต่สอยได้แค่ สามศูนย์ มีโอกาสจบถึง เจ็ดศูนย์ ด้วยนะ แต่ถึง สิบศูนย์ ด้วยซ้ำอ่ะแต่เรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้ได้เร็วนะ แล้ววันอาทิตย์ไปป้องกันแชมป์คิงส์คัพกับอิรักกัน คิดว่าใครเล่นได้โดดเด่นของทีมชาติไทยในวันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ส่วนตัวผมขอให้ สาม คนแล้วกัน เบนจามินเดวิสโคตรโดดเด่นโคตรดีเลย เอกนิษฐ์ปัญญาก็ทำฟอร์มได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ comeback ทีมชาติไทยแบบโดดเด่นพอสมควร แค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับกลับหลังแล้วก็จ่ายมาให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาครับสุดเส้นตบด้วยซ้ายเข้ามาแล้วเป็นพ่อหนุ่มหน้านิ่งคน introvert คนนี้ครับเบนจามินเจมส์เดวิสครับแปเข้าไปเน้นๆด้วยขวาครับยิงเข้าไปเสาไกลลอดบล็อกลอดเซฟทุกอย่างครับเข้าไป หนึ่งศูนย์ แล้ว เจ็ด นาทีต่อมาครับนาทีที่ สิบเจ็ด เท่านั้น เอกนิษฐ์ปัญญาเก็บตกบอลจากกลางสนามได้ครับ แล้วโยนข้ามมาครับเสาไกลมีปรเมศอาจวิไลรออยู่แล้วตบกลับเข้ามา เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายครับชาร์จจ่อๆแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปครับขึ้นนำ สองศูนย์ ต่อมาครึ่งหลังเริ่มมาแค่ สอง นาทีครับเป็นปรเมศอาจวิไลนะพาบอลจากขวาเข้ามาตรงกลางแล้วสุดท้ายเนี่ยทำชิ่งกับเบนจามินเจมส์เดวิสครับเจ้าเดิมนะยิง หนึ่งจ่ายหนึ่งครับแอสซิสต์มาให้กับปรเมศอาจวิไลครับยิงแบบเอียงๆเข้าไปเป็น สามศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเปลี่ยนตัวลงมาอะไรก็ตามนะมีจังหวะหลุดเดี่ยวเป็นเกือบ สิบ ลูกอ่ะควรจบเกิน เจ็ดศูนย์ เป็น สิบศูนย์ ไปแล้วด้วยซ้ำทั้งยิงติดเซฟยิงออกไปเอง ยิงเบายิงแรงยิงอะไรไม่รู้แต่ว่าเอาไม่เป็นไร สามศูนย์ ก็เรียกความมั่นใจกลับมาใหม่แล้วลุยนัดหน้าเจออิรักนะ เชียร์กันต่อขออนุญาตให้ทีมชาติไทยกลับไปป้องกันแชมป์คิงส์คัพนะครับ ไปกันเลย